เลี้ยวซ้ายฮะมาจากทางมุกดาหารนครพนมครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอประตูวัดครับขอข้าววัดกินก่อนเลยโอ้โห ไม่ใช่ฮะ นี่คือสถานที่ตั้งของพิษณุทัวร์พระเอกแห่งเมืองลุ่มน้ำโขง จังหวัดนครพนมครับ ทางฮะมาถึงบริษัทพิษณุทัวร์ ของดีเมืองนครพนมฮะ เรามาดูคันนี้ก่อนเลย วัดหนึ่งอินเตอร์ฮะ มาส่องกันหน่อย คันนี้เป็นเครื่องแดวูแปดสูบ แอร์ ประกอบฮะเป็นแอร์น่าจะเป็นภูคำฮะ เครื่องแดวูแปดสูบ ช่วงล่างก็น่าจะเป็นนิสสันฮะ ถ้าดูที่ดุมล้อ ถ้าดูไม่ผิด กระทะ แปดน็อตเป็นกระทะมีเนียม สวยครับผม สำหรับคันนี้ก็โอเคฮะใช้ได้เลย ส่วนคันนี้เป็นโรโบคอปฮะ น่าจะเป็นคันแรก ของพิษณุทัวร์ ของดีเมืองนครพนม เดี๋ยวดูข้างล่างกันก่อน คันนี้ช่วงล่างเป็นนิสสันเหมือนกัน แอร์ก็เป็นบิเซอร์หกสูบครับคอม แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นไทชาง เครื่องก็แดวูเหมือนกัน แดวูแปดสูบเหมือนกันตัวนี้ ส่วนคันนี้จะเป็นสแกนเนีย หนึ่งหนึ่งสาม น่าจะสแกนเนียทั้งแท่งฮะคันนี้ แล้วส่วนแอร์เป็นแอร์คอมบ็อก เอฟ เค สี่สิบ แล้วก็ คอยร้อนนิปปอนเป็นแอร์เชียงกง เนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนคันนี้กันว่าสภาพเป็นยังไงใหม่แค่ไหนอะไรยังไงฮะอย่าลืมฮะติดต่อเช่าเหมารถได้ที่ บริษัทพิษณุทัวร์ เบอร์โทรข้างรถนี่เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ สาม เก้า แปด แปดฮะ เดินเข้ามาก็ ดูห้องข้างล่างก่อนเลยฮะรู้สึกโล่งมาก สูงกว้าง ดีไซน์ออกแบบ โอเคเลยฮะคือไม่อึมครึม จะโล่งมากถึงจะเป็นโซฟามีเบาะสี่ตัวก็ก็ดูโล่งคือมันจะสูงมากเลยเห็นไหมฮะ โล่งมากเนี่ยโล่งโล่งโล่งเลย ให้ให้ดูแบบอย่างนี้เลย เนี่ยผมยืนเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้เลยฮะ โอเคฮะ ถือว่ายืนสบายๆห้องน้ำอยู่ตรงนี้ฮะ ไปไปดูข้างบนกัน โอ้ยสุดยอดแห่งความร้อน มันอบอ้าวไปนิดนึงฮะ สุดยอดครับก็ยังดูแลได้โอเคค่อนข้างดีฮะ สีเบาะก็ยังแจ่มอยู่เลยเป็นกำมะหยี่ ข้างหลังเป็นหนังฮะ ใช้ได้ครับผมเรียบๆดูสบายๆ ดูห้องโดยสารนิดนึงครับ ก็โอเคฮะคอนโซล เรียบๆไม่รกฮะดูผมว่าดูสบายตามากเลย ไม่รกไม่สกปรกไม่อะไรคือมันดูดีอะดูเรียบๆฮะ New First to Sound โอเคครับ คันแรกผ่านไป อ๋อรู้สึกร้อนฮะแบบมาตอนบ่ายๆเราไม่ได้ติดเครื่องฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เรื่องความร้อน อ่ะ ฟื้บไปดูคันนี้หน่อย คือมันอยู่ในที่มืดฮะคันนี้ก็จะโล่งเหมือนกัน คือดู ดูตรงพื้นตรงนี้ฮะ ปล่องแอร์กับ ฝ้าเพดานจะเสมอกันคือมันจะโล่งฮะ เนี่ยคือผมยืนที่ร่องกลางฮะ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าฮะก็ ดูฮะ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ยัง สูงโล่งโจ้งสบายโอเคฮะ นี่คือทางขึ้น มุมเนี้ยห้องน้ำ ซ้ายมือขวาก็ทางเดินขึ้นเป็นประตูกลาง ก็ คือมันมันมันเรายืนอยู่ตรงเนี้ย มันจะพอดี ยืนง่าย เดินขึ้นง่าย อ่าเนี่ย คือเป็นรถในตำนานอีกทรงก็คือโรโบคอป คือมันดูยังไงมันก็สวยดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับรถทรงนี้ สำหรับความคิดผมนะ ผมจะ ชอบรถประมาณเนี้ย เรียบๆง่ายๆ คือคนเราจะชอบไม่เหมือนกัน เหมือนพวกเครื่องเสียงพวกอะไรเนี่ย มันจะชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็ แต่ละภูมิภาคจะไม่เหมือนกัน อย่างรถภาคกลางก็จัดเต็ม เพราะหนุ่มๆสาวๆโรงงานเวลาเหมาเวลาไปท่องเที่ยวเขาก็คือเต็มที่ฮะ คนทำงานก็ต้องเต็มที่กับการท่องเที่ยวมีความสุขได้แดนได้เต้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดให้กันว่าให้กันได้ฮะ เรื่องความสุข แม้แต่เราคนรถเอง ทำอะไรก็อยากสุดๆ อยากสุดๆก็คือต้องเจ๋งที่สุดดีที่สุด แล้วก็ หลักๆเลยก็คือ ความชอบส่วนตัว ความความชอบก็คืออย่างผมมีรถสักคัน ผมชอบเครื่องเสียงนอกกลางแจ้งอย่างเงี้ย ผมก็ต้องเต็มที่กับมัน เรื่องสีสันเรื่องสวดทรงองค์เอวคือทุกคนมีแบบของตัวเองและชอบของตัวเองฮะ อันนี้คือในแนวของคนรถ ส่วนคนเหมาเขาก็แล้วแต่คนชอบบางคนดูเรียบหรูดูดี อ่า เขาชอบเหมาแบบนั้น แต่บางกลุ่มคนก็จะชอบสนุกเฮฮาคาราโอเกะเต้นร้อง คือเราไม่ว่ากันฮะ ความสุข ทุกคนไม่เหมือนกัน โอเคครับ คันที่สองผ่านไป ถือว่าโอเคใช้ได้ ชมหน้าฮะ อาจจะย้อนแสงนิดนึง นี่คือด้านหน้าของ คันนอกสุดฮะ คือบางครั้งบางทีก็หน้าก็เปลี่ยนไปเรื่อย บางทีก็เปลี่ยน ไฟตาเพื่อให้ เข้าและทันสมัยส่วนด้านข้างก็อาจจะเป็นโรโบคอปอยู่เหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ย มาดูคันนี้กัน อ่าคันนี้ล็อกพอดีคนขับไม่อยู่ไม่เป็นไรฮะ มันก็คงไม่ไม่แพ้กันฮะสำหรับภายในแต่ละคันไม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่แพ้กัน ก็มันก็คงดูดี ไม่เสื่อมโทรมแน่นอน เพราะว่าที่จังหวัดนครพนมนี้รถก็ไม่ได้เยอะมากมายฮะ ก็มีประมาณสิบกว่าคัน สิบกว่าคันในตัวจังหวัดก็เน้นๆกัน น่าจะมีแค่ สามคันสี่คันประมาณนี้ฮะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เราจะสรรหาสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกัน ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง หรือมีขาดจุดบกพร่องตรงไหน ผมองอาจแอร์บัส ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าการที่จะทำทุกอย่างอาจจะไม่มีสคริปต์ ไม่ได้เตรียมตัว อะไรมากมาย เป็นดิบๆ ง่ายๆ เรียบๆ ผมเห็นยังไงคุณเห็นอย่างนั้น ไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้น นี่คือองอาจแอร์บัสครับ เป็นช่องง่ายๆ เรียบๆ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ฮะ ผมบอกเลยนะครับว่า คอมเมนต์ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ใครรู้อะไรเราก็คอมเมนต์บอกกัน แนะนำกัน มันคือสิ่งที่ดีฮะ กับ รถบัส พิษณุทัวร์ พระเอกริมโขงเมือง นครพนมครับ หนุ่มนานครพนมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ